วันนี้คุณมานี่คุณจะมาคุยเรื่องอะไรอีกครับ
เรื่อง วันสุขภาพ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องร้องเพลงที่มันเกี่ยวกับการสร้างสุขภาพ
อ่ะแล้วจะเอาเพลงอะไรมาร้อง
นั่นก็คือเพลงอีแซวนั่นเอง
ยกตัวอย่างอีแซวเวลาร้องจะร้องไง
อีแซวแต่เก่าเขาก็มีทำนองเก่าๆ
อ่าเป็นยังไงทำนองของอีแซว
ด้วย เคยเห็นเอกชัยศรีวิชัยเขาร้องไหม
เอาแบบดั้งเดิม อ่ะหมากัดน่ะเหรอ
หมากัดนั่นแหละ
อ๋อนั่นคือ
อันนั้นอันนั้นเป็นขึ้นอีแซวเป็นอีแซวของเก่า
อ๋อเหรอ
เป็นทำนองทำนองอีแซว
อืม
ทำนองอีแซวเก่า
หมากัด เอกชัยก็ไปไปแซวหมาเนี่ยเราไม่เอา
ไปเออ
เราเราจะแซวใคร
จะแซวนี่ไง
อ่า
นี่ไง
เราได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อ่าได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
เออ
อันนี้สาธิตสาธิต
โอมาเธอนะ อะไรแม่มาแม่เจสสิกาจะช้าจะช้ารำไร
แม่สวยจริงโว้ยนะว่าแม่สวยจริงว่าแม่ลอดเมฆ
เออ
ลงมากันเลยอย่างไรอะ
แม่จะสวยอย่างนี้แม่จะเพิ่งมีผัวเลยเก็บไว้ลมพัดเชยยามเมื่อพายพระชาย
ถ้าหากได้พี่เอานี่ไปเป็นคู่นะพี่จะป้อนเข้าตูนะเมื่อยามจะตาย
เฮ้ยเมื่อยามนะจะกินเลยพี่จะคอยป้อนกันและเมื่อยามจะนอนละพี่จะคอยพัดให้
เมื่อยามเธอตื่นกันอีตอนเช้าเช้านะพี่จะหาข้าวกับข้าวไว้ให้
ไอ้หาหับกับข้าวกับข้าวไว้ให้ให้น้องกินเต็มที่ก็เลยเต็มท่าน้องเอ๋ยไม่ว่ากันนอว่ากินอะไรอ่ะให้หลังแบนและเป็นกระดานให้ท้องยานเหมือนอย่างกระยุงพอมีผัวแล้วลงพุงกันทุกคนไปอ่ะ
น้องจะไปไหนนะพี่ก็จะไปด้วยจะขึ้นเขาลงห้วยนะพี่ก็จะตามไป
มาแม่นว่าตกไปเมืองเมงนะพี่จะตามไปถอนตกไปเมืองเมงนะพี่จะตามนะไปถอนตกไปเมืองเมงนะพี่จะตามไปถอนพระตกไปนะเมืองมอญนะพี่จะตามไปถ่ายอะ
ถ้าแม่น้องตกลงไปเอ้ยว่าไหนกองฟอดนะพี่จะตามละไปนอนเข้าไปช่อนชัย
แม่นว่าตามไปนอนนะไปช้อนไปชายอะแม่นว่าน้องตกไปชะนอว่าในกองฟอนแม้นว่าตายเป็นผีเอิงเอ
เออเอยแล้วเป็นผี
ยแล้วเป็นผีแล้วพี่จะปั้นของดีแล้วเอามากราบมาไหว้
ปั่นของดีนะเอามากราบมาไหว้ ถ้าแม้น้องตกลงไปในซอกเหวนะพี่จะดึงบ้านเอวนะของเธอเอาไว้นะ
พี่จะดึงบั้นเอวก็นอว่าคนงามด้านเอวนะน้องรามจะดึงกันไว้ไวอะแม่นว่าพอเต็มเขาตกไปเหวนะน้องจะดึงบ้านเอวนอกกันเอามาให้อะหากว่าแม่คุณตกในซอกหินเขา
เอาไว้ เออเออเออแล้วหินเขา
นะฉันจะแหกหินเอา ที่เอาละให้ได้
เออ แล้วให้ได้ เออ
แสดงว่าแข็งแรงมากนะสามารถแหวกซอกหินได้เนี่ยโอ้โห
ที่พูดที่กล่าวมาละเป็นเพียงความฝันนั่นละที่พูดที่กล่าวมา เป็นเพียงความฝันนี่เจสซี่ของฉัน ไม่ใช่ของใคร มีคนเขาจองละลุงลงไว้ก่อนนะบอกจะพาไปนอนนะ ที่ไหน เอาที่ไหนจะพาไปนอนที่ไหนแล้วไม่มีใครจะรู้ก็เพราะว่ามีคนดู แอบไว้ จะเห็นแค่สองคนเขามีแค่ฉันกับเจสซี่กำลังนอน กำลังนอนจูจี ว่างไว้กำลังนอนจูจี อยู่ข้างในก็เพราะว่ามีโกเด้งนั่นนะลูกชิ้นน้ำใสและใส่ถุงเข้าไว้ และขอแค่เพียงนิดเดียวไปอยู่ในเกาะสวรรค์นะไม่มีใครเห็นฉันนะ ชาวเกาะกะทิก็เหมาะว่าใคร
พอเหอะเริ่มไม่ลงกรแล้ว
ถ้าเปิดอีกสักนิดเนี่ยครบทุกรายการ
ครบเลยของรายการแต่มั่วแล้วเริ่มไปใหญ่แรกๆก็ดูดีแล้วถ้าเป็นแนวอีแซลแบบปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเราร้องให้กับวันสร้างสุขภาพอย่างเงี้ยทำได้ไหม
ทำได้ครับผม
นอกจากครูสแตมและครูมหาจะโชว์เพลงอีแซวแซวเจสซี่แล้ว พี่ดาวของเราก็ไม่อยู่นิ่ง จัดสเต็ปโตกลับปกป้องสมาชิกในทีมดาวเต็มที่ ช่วงหน้าห้ามพลาดกับการโชว์เพลงอีแซววันสร้างสุขภาพแห่งชาติ